เอาวันนี้มาหากินอาหารนอกบ้านเด้อจ้า อ่าเมนูวันนี้ก็มีเมี่ยงมดแดงเด้อ แล้วก็ตำส้มส้มตำนี่แหละจ้า
เยอะไป
<laughs> แล้วก็อะไรอะไร
ไปหามา
โน่นโต๊ะนั่นนั่นนั่นโน่นโน่น
นะยำหัวหมู
นั่นก็ได้
กำลัง พ่อครัวกำลัง ซอยเครื่องใส่อยู่จ้ะ อร่อยเจียน <laughs>
บ้าไม่ได้กินนะอร่อยนะ
เอาก็ดูหน้าตาด้วยว่านั่นน่ะอร่อยไหมเรานั่นดูว่าน่ะเฮ้ยบ่อร่อยได้ยังไงเนาะ ฝีมือ ฝีมือฉันกุ๊กปะนี่
ดูหนาพอครัวดิ เดี๋ยวจะได้ไปเปิดเป็นร้านเจ้าของไหม
<laughs> เออ
เห็นแต่อันของเจ้าของ ลองชิม
น้องก็กินแล้ว
นี่
ตัดสินอ๋อ
เอ้า มาเด้อมาเด้อเสร็จแล้วเสร็จแล้วมารวม อร่อยอร่อย
อืม
นั่นน่ากินจน มาเด้อมาเด้ออร่อยอร่อยจ้า
เอาแต่บอลเนื้อให้เอา
อร่อยใหญ่
อร่อยใหญ่เลย
มันมันไม่แข็ง
อร่อยใหญ่อืม
ไหนเด้อ
อันนี้กับปูกับยาจ้า
ถามตะเดียบเพราะไปอยู่ไหนคือบ่เห็นนะก็นั่งอยู่แถวบ้าน
เก็บตกเลี้ยงคนเฒ่าไม่ได้ไปงานบวช อืม
พี่ที่ไอ้เค้กเปิดให้ดูไปเปิดดูย้อนตั้งแต่ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางใช่ไหมล่ะ
นั่น อร่อยอร่อยน่ากิน อืม
กลัวเด้ จะคือไหมเนาะ